เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับทั่วไปที่ยังไม่ได้ใน สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ คลิปนี้แอดมีแนวทางการดำเนินโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนาปีและนาปลัง เป็นคำถามและคำตอบจากธกส.นะคะ กับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยในคลิปนี้คำถามจะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด คำถามนะคะ ก็จะมีบุคคลที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการหลายท่านอาจจะทราบแล้ว หลักเกณฑ์การช่วยเหลือกรณีเกิดน้ำท่วมนาข้าวจะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการนี้ได้หรือไม่นะคะ การจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการทำอย่างไร ทำไมเกษตรกรยังไม่ได้รับเงิน อันนี้คือปัญหาที่เยอะมากนะคะ เราจะมาดูสาเหตุการ การโอนเงินมีทั้งหมดกี่ครั้งเกษตรกรจะทราบได้อย่างไรว่าได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นแอดก็ได้อัปเดตการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งนาปลังและนาปีนะคะ และหลายๆท่านยังไม่ได้รับเงินหลายๆท่าน เงินยังไม่เข้าหลายๆท่านได้รับไม่ครบตามจำนวนที่จะได้รับนะคะ มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ บุคคลที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ หนึ่ง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปลัง ปี หกเจ็ดทับหกแปด จำนวน ศูนย์จุดแปดหก ล้านครัวเรือน สอง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า จำนวน สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน ไปต่อกันที่มีหลักเกณฑ์การช่วยเหลืออย่างไร เกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการนะคะไปต่อที่กรณีเกิดน้ำท่วมนาข้าว จะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการนี้ได้หรือไม่ เกษตรกรจะได้รับช่วยเหลือตามโครงการแม้ว่าจะเกิดน้ำท่วมผลผลิตเสียหาย ไปต่อกันที่การจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการทำอย่างไร ธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของเกษตรกรที่เปิดบัญชีไว้กับธกส.นะคะ ไปต่อกันที่ทำไมเกษตรกรยังไม่ได้รับเงินเกิดจากสองกรณีนะคะ หนึ่ง ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือทบก.ยังไม่ถูกส่งมาที่ธนาคาร สอง ปัญหาบัญชีเงินฝากที่ใช้รับเงิน สองจุดหนึ่ง ชื่อในทบก.ไม่ตรงกับชื่อบัญชีเงินฝาก หากชื่อสกุลมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อย ระบบจะโอนเงินให้ในรอบถัดไป สองจุดสอง บัญชีปิดไม่เคลื่อนไหว หรือติดอายัด การโอนมีกี่ครั้ง มีหลายครั้งตามรอบดังนี้นะคะ นาปรังโอนภายในวันที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาปี ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า โอนภายในวันที่ สาม และวันที่ สิบแปด ของเดือนนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้รับตามรอบหรือแผนที่กำหนดไว้ล่าสุดนี้นะคะ ตกหล่นหรือรอบเก็บตกก็จะเป็นภายในวันที่ สาม และวันที่ สิบแปด ของเดือน ซึ่งต้องรอการอัปเดตอย่างเป็นทางการอีกนะคะ ท้ายสุดเกษตรกรจะทราบได้อย่างไรว่าได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการ เกษตรกรก็สามารถตรวจสอบผ่านเว็บไซต์นะคะ หรือคลิกผ่านเมนูในแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ Official at บี เอ เอ ซี Family ระบบ เอส เอ็ม เอส Alerts และ บี เอ เอ ซี Mobile นะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่กลุ่มบริหารการโอนเงินภาครัฐฝ่ายกิจการนโยบายรัฐนะคะ หรือสอบถามได้ที่ผู้นำชุมชน หรือธกส.สาขาที่ท่านมีแปลงอยู่นะคะ นี่คือคำถามที่พบบ่อยปัญหาที่พบบ่อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท อัปเดตวันนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด